สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 21 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลยแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชักตาร์ โดเน็ตส์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 5:55 น.ตามเวลาของบ้านเราครับผมทางด้านเรอัล มาดริดนะครับเปิดสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของชักตาร์ โดเน็ตส์ครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมในคู่นี้นะครับไม่มีสถิติการพบกันเองผมจึงขอไล่ดูสถิติ 20 เกมย้อนหลังของทั้งสองทีมโดยผมจะเลือกไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดก่อนนะครับ 20 เกมย้อนหลังของทางเจ้าบ้านเรอัล มาดริดนะครับพวกเขาชนะ 15 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมเท่านั้นโดยนัดล่าสุดของทางเรอัล มาดริดนะครับอยู่ที่รายการลาลิก้าสเปนเมื่อวันที่ 17 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิสผลคือเรอัล มาดริดแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะเห็นได้ว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของชักตาร์ โดเน็ตนะครับอยู่ที่รายการยูเครนพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 17 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับชักตาร์ โดเน็ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ลาลีผลคือชักตาร์ โดเน็ตชนะไปด้วยสกอร์ 5-1 เลยทีเดียว และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เรอัล มาดริดต่อมาลูกครึ่งครบ2เลยทีเดียวหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนและเนื่องด้วยในคู่นี้ไม่มีสถิติการพบกันเองของคู่และทางเรอัล มาดริดเจ้าบ้านต่อมาเรทราคาครึ่งลูกครบ2วันนี้ผมขอเชียร์ไปที่เรอัล มาดริดดีกว่าครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน3ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงผมเชื่อได้ว่าเรอัล มาดริดจะชนะไป3-1ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกเป็นที่คู่ระหว่างบาเยิร์น มิวนิคเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านบาเยิร์น มิวนิคนะครับเปิดสนามอาริอันอารีนารังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับไม่มีสถิติการพบกันเองของคู่ผมจึงขอไล่ดูสถิติ 20 เกมของทั้งสองทีมโดยผมจะเลือกของทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิกก่อนเลยละกัน 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิกนะครับพวกเขาชนะ 19 เสมอ 0 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางบาเยิร์น มิวนิกนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ 17 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับอาร์มิเนียเบลิเฟลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิกผลคือบาเยิร์น มิวนิกบุกไปชนะด้วยสกอร์ 1-4 เลยทีเดียว เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 11 เสมอ 8 และแพ้เพียงแค่ 1 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะเห็นได้ว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดี โดยนัดล่าสุดของทางด้านแอตเลติโก้ มาดริดนะครับ อยู่ที่รายการลาลิก้าสเปนเมื่อวันที่ 17 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเซลตาบีโก้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดผลคือแอตเลติโก้ มาดริดบุกไปชนะด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่บาเยิร์น มิวนิกต่อ 1 ลูก หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิกนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน และในคู่นี้ไม่มีสถิติการพบกันเองของทั้งคู่และบาเยิร์น มิวนิกเจ้าบ้านนั้นต่อมาเรทราคา 1 ลูกเชื่อได้ว่าบาเยิร์น มิวนิกต่อมากไปผมขอเชียร์ไปที่แอตเลติโก้ มาดริดดีกว่าครับผมหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เสมอกัน 1-1 ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเช่นเคยผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับเปิดสนามซิตี้ออฟแมนเชสเตอร์รังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของปอร์โต้ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับไม่มีสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ผมจึงขอไล่ดูสถิติ 20 เกมย้อนหลังของทั้งสองทีมโดยผมจะขอไล่ดูจากทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ก่อนเลยละกันสถิติ 20 เกมย้อนหลังของทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นพวกเขาชนะ 14 เสมอ 1 และแพ้ 5 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นอยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 17 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลผลคือแมนเชสเตอร์ ซิตี้ชนะไป 1-0 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมย้อนหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างปอร์โต้กันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 3 และแพ้ไปเพียง 5 เกมเท่านั้นหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้เพียงแค่ 1 เกม นัดล่าสุดของทางด้านปอร์โต้นะครับอยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาเมื่อวันที่ 18 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเปิดบ้านเสมอกับปอร์โต้ไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อมาลูกครึ่งควบ2เลยทีเดียว หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว และเนื่องด้วยในคู่นี้ไม่มีสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ และทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต่อมาลูกครึ่งควบ2นั้น ผมเชื่อได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 คู่นะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูง ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ